กลับมาอีกครั้งครับ ดื่มชาเขียวให้ทั่วไทยดื่มต่อไปให้ทั่วโลกที่จังหวัดระยอง ผมชอบพูดเล่นระยองระยองยะลาพอดีตามรีวิวมาครับได้ข่าวว่าที่นี่เขามีร้านมัทฉะที่เป็นมัทฉะจริงๆนะครับซึ่งผมเคยบอกไว้แล้วว่าไม่ใช่ทุกที่นะครับที่จะมีร้านที่เป็นมัทฉะจริงๆนะครับแล้วก็ได้ข่าวรีวิวว่าที่เนี่ยมัทฉะเก่งมากเลยก็ต้องการที่จะมาพิสูจน์ด้วยลิ้นของตัวเองนะครับว่าจะมีความกลมกล่อมหรือที่เขาเรียกว่าอูมามิมากน้อยแค่ไหน อาจจะมาลองกันครับที่จังหวัดระยองร้าน CHIM cafe’ เข้าไปดูกันครับ สวัสดีครับพี่อีท
สวัสดีค่ะ
วันนี้พี่อีทมาทำอะไรครับ
วันนี้จะมากินชาที่เป็นชา original ที่อร่อยที่สุดในระยอง
จริงเหรอครับ
<laughs> recommend มาจากน้องอาร์ม <laughs> มาว่าเมื่อวานมาแล้ว วันนี้เลยต้องมาซ้ำ
ครับอ๋อพี่มายืนดูชงชาหน้าอะไรครับ
ใช่ใช่ค่ะจะมาดูกรรมวิธีในการที่จะทำชา original
พี่ครับผมถามระหว่างพี่ทำไปจะรบกวนไหมครับ
ค่ะถามได้ค่ะ
พี่ช่วยแนะนำชาของที่นี่หน่อยได้ไหมครับ
ชาหลักๆจะใช้ประมาณ3ตัวนะคะก็จะมีตัวที่ top ข้างบนเราก็จะเสิร์ฟในเป็นแบบเป็นเซตที่ว่าเหมือนในพิธีชงชาของญี่ปุ่นนะคะแล้วก็จะมีตัวที่เอาไว้ชงกับตัวหลักๆที่เป็นเมนูพื้นฐานนะคะ
นี่คือหนึ่งในชาที่เป็นชาหลักของพี่ใช่ไหมคะตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรอะคะ
ใช่ค่ะ อันนี้เรียกโคฟูมูกาชิค่ะ
ยาชิ
ค่ะอันนี้จากเมืองเกียวโตนะคะ
ครับตอนทำตรงนี้มันมีเทคนิคอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
การชงชาในของญี่ปุ่นมันก็จะมีหลายสำนักขึ้นอยู่กับว่าเราเรียนมาจากสำนักไหน ก็จะมีความละเอียดแตกต่างกันเล็กๆน้อยๆ นะคะขึ้นมาอยู่แต่ละสำนักที่สอนการตีใบชาการตีมัทฉะก็คือการอัดอากาศเข้าไปในผงมัทฉะทำให้ความขมมันน้อยลงยิ่งถ้าเกิดเราตีให้อากาศมันเข้าไปเยอะๆก็จะยิ่งขมน้อยลงน้อยลงการตีมัทฉะแต่ละคนแต่ละครั้งแต่ละเวลาแต่ละอุณหภูมิจะไม่เหมือนกันเลยเหมือนกาแฟที่แต่ละแก้วก็จะชงออกมาไม่เหมือนกันถ้าคนที่เขา expert ที่เขาชิมเขาก็จะรู้ว่ามันไม่เหมือนกันในแต่ละวันในแต่ละฝีมือในแต่ละอารมณ์คนชงที่แตกต่างกันไป
เขาเรียกว่ามีปัจจัยหลายอย่าง
ใช่ค่ะ
ค่ะในการที่จะชงแต่ละครั้ง
ได้ความรู้ใหม่เลยนะครับพี่อีท
โอ้ยได้ความรู้เยอะเลยค่ะ
ครับ
ชาเขียวที่ดีก็จะสีเข้มยิ่งราคายิ่งสูงสีก็จะยิ่งเข้มแต่ว่าชาสีของแต่ละเมืองที่มาจากแต่ละเมืองสีของมัทฉะแต่ละเมืองก็จะสีไม่เหมือนกันนะคะ
ค่ะ
บางทีจะเป็นสีเขียวเข้มจัดบางที่จะเขียวติดเหลืองบางที่เขียวติดอมฟ้าๆนิดนึงหม่นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิของ
อุณหภูมิพื้นที่ภูมิประเทศภูมิอากาศสายพันธุ์ตัวนี้จะเป็นตัวเก๊กฮวยนะคะ ของเราจะสีค่อนข้างเขียวเข้มสวยมาก
ข้างล่างเป็นเก๊กฮวยเหรอครับ
ใช่ค่ะเก๊กฮวยเราจะสั่งจากที่เขาหวงซานที่เมืองจีนนะคะ ดอกจะค่อนข้างใหญ่แล้วก็ค่อนข้างโตและหอมมากเวลาถึงฤดูใบไม้ผลิเมืองนี้ทั้งเมืองจะเป็นสีเหลืองของดอกเก๊กฮวยทั้งหมด
ที่เขาหวงซานชื่อคล้ายๆในหนังจีนกำลังภายในเลยครับมีจริงใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่ มีจริงค่ะ
ผมรู้ครั้งแรกเพิ่งรู้ได้ว่าเป็นเรื่องจริง
เนี่ยค่ะดอกจะใหญ่อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อดอกจะใหญ่อย่างนี้เลย
กินอย่างมีศิลปะ
ค่ะ
อย่างมี story
ของเราจะ ค่ะของเราจะค่อนข้างข้นเพราะฉะนั้นเวลาอย่างเงี้ยมันจะแยกชัดและกลิ่นได้ชัดเลยเพราะของเรา ค่อนข้างเข้มข้นคือบางที่อาจจะเป็นมัทฉะที่ถูกผสมก็จะเบาเวลาการไหลของเนี้ยก็จะค่อนข้างเร็วด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่ามันถูกเจือจางคือมัทฉะคือการเอาใบไม้อะใบชาเขียวมาบดเพราะฉะนั้นใบไม้ไม่ละลายน้ำ ค่ะถ้าเคยเห็นชาเขียวที่อื่นแล้วละลายน้ำแปลว่าเขามีการผสมสารสังเคราะห์อาจจะเพิ่มความหวานหรือสารอะไรต่างๆอันนี้จะเป็นใบล้วนๆเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ นะคะ
อันนี้
ชาที่นี่จะข้นค่อนข้างคนยากนิดนึงเพราะว่าค่อนข้างข้นก็ต้องบอกลูกค้าว่าให้อย่าลืมคนก่อนทานบางหรือบางท่านแค่ไปคนขึ้นนิดนึงแล้วก็เอาขึ้นเลยก็จะไม่ได้รสมัทฉะที่ผสมกับเครื่องดื่มเราแบบจริงจังบางทีลูกค้าจะคนน้อยไปเราก็จะบอกลูกค้าให้คนนาน
ใส่ได้เลยครับ
คนเพื่อจะให้มันเข้ากัน
ๆเข้ากันค่ะ
ขอชื่ออีกทีชื่ออะไร
มัทฉะเก๊กฮวย
มัทฉะเก๊กฮวยครับไม่เคยลองครั้งแรกมัทฉะเก๊กฮวยไม่ใช้น้ำเชื่อมด้วยนะครับใช้ความหวานจากเกสรดอกไม้ใส่เข้าไป
ขาดอีก2จังหวัดจะครบ70เท่าไหร่นะ
เดี๋ยวจะรออีกรอยช่วยครับลองดื่มพอพี่สาวผมพี่อีทครับ พาพี่สาวมาเที่ยวพี่สาวเป็นคนระยองนะแต่ผมพาคนระยองมาเที่ยวระยองผมไม่ใช่คนระยอง ตัวที่กำลังจะทำนี่ชื่ออะไรอยู่นะครับ
ชื่อชิโร่ค่ะ
คิโลนะครับ
จะเป็นการเสิร์ฟแบบในพิธีชงชาของญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งจะเรียกว่าอุซุชะ อุซุชะคือชาบางนะคะ ซึ่งปกติในสมัยก่อนของญี่ปุ่นจะมีการชงแบบชาข้นกับชาบาง ใช้สมาธินิดนึง
ตอนนี้พี่ก็กำลังคนชาอยู่ครับรอคนชาอยู่พี่บอกให้ใช้สมาธิรอแป๊บหนึ่งครับ เพื่อได้ชาที่คุณภาพจริงๆ
ใช่ค่ะอันนี้ก็เป็นครั้งแรกของการกินชาที่ระยองนะคะ
ชาจริงจังครับเป็นแบบมัทฉะจริงจัง
ชาจริงจังใช่ค่ะ
ก่อนหน้านี้เคยไหมครับพี่อีท
ไม่
ไม่เคยนะ
ใช่ค่ะต้องขอบคุณน้องอาร์มมากๆเลย
ก่อนหน้านี้ก็มีแค่เย็นชาใช่ไหมครับ
เออเย็นชา <laughs> เย็นชานี้มาเป็นโดยตลอด
วันนี้พามา ใช่ครับเราจะพามาแบบมัทฉะจริงจังจริงจังเลย
มัทฉะจริงจังค่ะ
ค่ะ มันจะตีจนเป็นฟอง แล้วก็แต่จะเป็นฟองที่ละเอียดแบบนี้
อ๋อเสิร์ฟกับมีฟักทองด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะเราจะเสิร์ฟแบบขนมไทยถ้าเป็นญี่ปุ่นก็จะเป็นพวกโมจิหรือช่วงวากาชิที่เป็นขนมของญี่ปุ่นนะคะอันนี้เราก็จะมาปรับเป็นขนมของไทยค่ะ
อันนี้เสร็จแล้วใช่ไหมครับ
เสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวเสิร์ฟให้ค่ะ
โอ้พี่อิทได้แล้วครับเดี๋ยวไปรอที่โต๊ะเลยนะครับจะได้ลองชิมชาแบบ
โอเคค่ะ
original
ต้องมีวิธีกินด้วยหรือเปล่าเดี๋ยวต้องปรึกษาพี่เขาด้วย
เดี๋ยวลองดู ครับ
ก็คือเวลาทานนะคะให้ใช้มือขวาจับไอ้ตัวนี้นะคะแล้วก็มือซ้ายประคองค่ะแล้วก็
ค่ะ
ประมาณค่ะเวลา
ต้องดมก่อนไหมคะไม่
ค่ะดมก็ได้ค่ะจะหอมค่ะ
มือขวาจับนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อ๋ออโรมามาเลยนะคะ
ค่อยๆจิบ
รสชาติดีค่ะกลิ่นมาก่อนเลยค่ะแล้วก็ความขมเนี่ย มีนิดหน่อยค่ะแต่ว่าอร่อยนะคะ
ค่ะตัวนี้จะ after taste ค่อนข้างดีเวลากลืนลงไปแล้วจะมีafter taste ค่อนข้างชัดและนานอยู่ในคอเราค่อนข้างนาน
ต้องเลยค่ะยังไงก็อย่าลืมมานะคะร้าน CHIM cafe’ นะคะที่แกลงอยู่ที่แกลงค่ะ
ที่ไหนครับอยู่ที่ไหนที่แกลง จังหวัดระยองนะครับ
จังหวัดระยองนะคะ
โอเคก็ขอบคุณมากครับพี่ชื่อพี่อะไรนะครับ
ขอบคุณนะคะ
พี่หน่อยค่ะ
พี่หน่อยนะเป็นเจ้าของร้านของที่นี่ที่ร้านชิมคาเฟ่นะครับขอบคุณพี่หน่อยมากนะครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะยินดีค่ะขอบคุณค่ะ
มะม่วงน้ำปลาหวานจริงครับอยู่ในถ้วยเหมือนเครื่องดื่มเลย
ค่ะอร่อยค่ะแล้วกลมกล่อมมาก
ไม่ท้องเสียครับ
ค่ะไม่ท้องเสีย ค่ะ
เค้กหม้อแกงเผือกนะครับ
เราจะเนื้อเนียนมาก ใช่
สังขยาที่ฟังดูเหมือนธรรมดาแต่พี่เขายืนยันว่าเป็นขนมปังสังขยาชาบูนะครับเขาเสิร์ฟในหม้อชาบู ขนมปังสังขยาธรรมดาที่ไม่ธรรมดาต้องลองชิมเองนะถึงจะรู้ว่าคำว่าไม่ธรรมดาเป็นยังไงเพราะแค่ชื่อมันจะธรรมดาแล้วพี่
เป็นไงบ้างคะ
และนี่ก็
ตัวนี้ถ้าน้องชอบติดหวานอาจจะไม่ชอบเพราะว่าตัวนี้เราจะอย่างที่บอกว่าบาร์นี้เราจะไม่ได้ทำหวานจัด ค่ะเราจะหวานเบา
อ๋อมันเป็นหวานแบบใหม่ที่ผมไม่เคยลองแล้วยิ่งได้รู้ด้วยว่ามันไม่ได้มีน้ำตาล มันไม่มีผลต่อสุขภาพในเรื่องของน้ำตาลเนี่ยยิ่งชอบเลยครับ
ๆค่ะ
เพราะว่าทุกวันเนี่ย
ลูกค้าที่เนี่ยค่ะ
คนนักดื่มเนี่ยเขาก็นอกจากความชอบแล้วมันจะมีเรื่องของสุขภาพมาเกี่ยวข้องค่อนข้างเยอะทุกวันเนี่ยเขาจะพยายามมองหาอาหารสุขภาพแต่ต้องมีความอร่อยด้วย
ลูกค้าที่นี่ส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าที่รักสุขภาพเวลาเขามาเขาก็จะอยากได้อะไรที่ น้อยกว่าที่อื่นหรือแตกต่างจากที่อื่นหรือเป็นช้อยส์ใหม่ที่แบบเออไม่เคยเห็นไม่เคยลองอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะพยายาม เมนูแนะนำของเราอย่างคือมะกรูดโมจิโต้เพราะมะกรูดบีบสดๆอโรมามากเวลาบีบทีนี่ในห้องปากนี่หอมแบบทั้งห้องเลยคือหอม
มากครับพี่ได้มาคุยกับเจ้าของร้านแล้วก็ไม่ใช่เจ้าของร้านที่เป็นนักธุรกิจนะผมรู้สึกว่า สนใจจริงๆศึกษาจริงเมนูที่พูดมาเนี่ยพี่ก็พูดได้หมดเลย ไม่ได้พูดแค่ว่าอันไหนอร่อยไม่อร่อยรู้ถึงกรรมวิธีการทำที่มาที่ไป ยินดีมากครับพี่ชื่ออะไรเนี่ย
พี่หน่อย
พี่หน่อยครับแล้วก็ขอบคุณพี่หน่อยมากนะครับครับขอบคุณมากนะครับผม
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ